ทั้งนี้มาโน่ได้พูดถึงจอร์เจียด้วยนะครับ โดยทางมาโน่บอกว่าที่ผ่านมาทีมได้ศึกษาการเล่นของจอร์เจียมานะครับ เพื่อจะหาวิธีการเล่นที่เหมาะสมที่สุดนะครับ แน่นอนว่าการแข่งขันระดับกระชับมิตรกับทีมชาติไทยมันสำคัญกับตนเองนะครับ พอๆกับการแข่งขันกับไซปรัสเลยนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องของความพร้อมของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับล่าสุดเองก็เดินทางไปถึงประเทศจอร์เจียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่าใช้เวลาเดินทางกว่า 15 ชั่วโมงเลยนะครับก็เล่นสลากันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมฮะไกลมากนะครับหลังจากที่เดินทางไปถึงปุ๊บเนี่ยมาโน่โพกิ้งเองก็ได้นำลูกทีมลงฝึกซ้อมทันทีนะครับที่สนามเดวิดเปเทรเชวลีอารีนานะครับในกรุงทิบิลิซีนะครับท่ามกลางอุณหภูมิที่ต้องบอกเลยว่าหนาวเลยนะครับ 11 องศาเซลเซียสแถมก็มีฝนโปรยปลายลงมาตลอดการฝึกซ้อมด้วยนะครับโดยการฝึกซ้อมก็ไม่เน้นอะไรมากนะครับเน้นการฟื้นฟูของร่างกายแล้วก็การปรับตัวให้เข้ากับอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นนะฮะโดยทางมาโน่ให้สัมภาษณ์บอกว่าพวกเราเดินทางกันมาค่อนข้างยาวนานนะครับการฝึกซ้อมจะค่อยๆฟื้นฟูร่างกายนะครับเน้นให้ปรับตัวกับอากาศที่ค่อนข้างหนาวจริงๆเนี่ยตนเองชอบอากาศที่หนาวแต่พอมาถึงมันหนาวกว่าที่คิดไว้เยอะนะครับซึ่งก็จะให้นักเตะซ้อมกับบอลเล็กน้อยนะครับดูการปรับตัวของนักฟุตบอลว่าเป็นอย่างไรนะครับเรายังมีเวลาอีก1วันสำหรับการฝึกซ้อมนะครับแล้วก็การปรับตัวคิดว่าพร้อมอย่างแน่นอนทั้งนี้มาโน่ได้พูดถึงจอร์เจียด้วยนะครับโดยทางมาโน่บอกว่าที่ผ่านมาทีมได้ศึกษาการเล่นของจอร์เจียมานะครับเพื่อจะหาวิธีการเล่นที่เหมาะสมที่สุดนะครับพวกเขาเป็นทีมที่มีคุณภาพอย่างที่ตนเองบอกมาเสมอแต่ตนเองก็มั่นใจในตัวของนักฟุตบอลทีมชาติไทยว่ามีคุณภาพแล้วก็มีความมุ่งมั่นพอที่จะโชว์ศักยภาพให้แฟนฟุตบอลได้เห็นนะครับก็ถือว่าพร้อมแล้วก็มั่นใจว่าลูกทีมปรับตัวกับสภาพอากาศได้เร็วอย่างแน่นอนนะครับในการที่จะดวลกับจอร์เจียนั่นเองนะครับแล้วก็ไปที่ความพร้อมของเจ้าถิ่นกันบ้างนะครับก็คือจอร์เจียนะครับทางวิลลี่ซาโยนะครับเฮดโค้ชนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเกมนี้เช่นเดียวกันนะครับโดยทางซาโยบอกว่าเรามีเกมสำคัญพบกับไทยแล้วก็ไซปรัสนะครับที่กำลังจะมาถึงเราตั้งเป้าหมายทั้ง2เกมนี้ต้องทำให้ทีมของเรามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับก่อนจะไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนและก็มีนาคมปีหน้านั่นเองนะครับแน่นอนว่าการแข่งขันระดับกระชับมิตรกับทีมชาติไทยมันสำคัญกับตนเองนะครับพอๆกับการแข่งขันกับไซปรัสเลยนะครับซึ่งตนเองต้องการให้ลูกทีมสร้างความมั่นใจแล้วก็ทั้งรูปแบบการเล่นรวมถึงแท็กติกการเล่นของเราด้วยนะครับโดยช่วง3ปีที่ผ่านมาตนเองมองว่าจอร์เจียเป็นหนึ่งในทีมที่ก้าวหน้าที่สุดในยุโรปเลยนะครับเรามีนักเตะรุ่นใหม่ๆเข้ามาในทีมชาติมากมายนะครับซึ่งหมายความว่าประตูของเราเปิดกว้างอยู่เสมอเพื่อช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จสำหรับในอนาคตนะครับแล้วก็เราจะประสบความสำเร็จหากได้ไปชิงแชมป์ยุโรปปีหน้านี่คือเป้าหมายหลักของเรานะครับก็คือเขาจริงจังในทุกเกมนะครับเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายการเข้าสู่ยูโร รอบสุดท้ายให้ได้นั่นเองนะครับและแน่นอนว่าในการเจอกับทีมชาติไทยก็คือการเตรียมทีมที่จะไปคัดเลือกยูโรนั่นเองนะครับเขาเอาจริงอย่างแน่นอนถ้าพูดถึงตรงนี้นั่นเองคุณผู้ชมฮะก็โปรแกรมย้ำกันอีกรอบหนึ่งครับคุณผู้ชมครับไทยเจอกับจอร์เจียวันที่12ตุลาคมนี้นะครับแต่เวลา5ทุ่มตรงบ้านเรานะครับถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี HD ช่อง32นั่นเองก็รอติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจเชียร์ให้กับทัพช้างศึกของเราเช่นเดิมนะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ก่อนจากกันมาก็ฝากไว้เช่นเดิมนะครับ YADP Thailand นะครับ Youth Athlete Development Program นะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เข้าถึงได้ตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับเดี๋ยวเขาจะมีจัดฟุตบอลแคมป์นะครับสำหรับเยาวชนอายุ 8-12 ปีนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับมีกิจกรรมมากมายแล้วก็จะมีนักเตะทีมชาติไทยไปเซอร์ไพรส์ภายในงานด้วยนะครับใครสนใจสมัครหรือว่าจะดูรายละเอียดต่างๆก็ลงทะเบียนได้ที่ QR Code ในภาพนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะอ่ะก็อย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ